บทที่สี่สิบเจ็ด ประถ้อยคารม เจียยินตงเห็นเช่นนั้นพลันร้องเรียกว่าปาจักปาจักกล่าวอย่างฮึกหาญ ก็เราปาจักไม่ใช่คนคลาดเคล้ากลัวตาย เจียยินตงกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาอวดโออย่างเข้มแข็ง ปาจักชะงักงันบุบ เดี๋ยวหน้ามายังเจียยินตงแวบหนึ่งไม่บุกฝ่าต่อไป ชายชราชุดเหลืองกล่าวอย่างเยือกเย็น นับว่ามีความสำนึกตัวอยู่ เจียยินตงกล่าวเสียงทุ้มหนักหัวหน้าตึกข้าพเจ้ามีข้อร้องขอประการหนึ่งหวังว่าท่านจะได้ถามปัญหายุ่งยากแก่เรา ข้าพเจ้าเชื่อว่าคำถามนี้ตอบไม่ยากนัก อย่างนั้นท่านบอกมา เจียยินตงขบกรามกล่าวว่า ตึกสมปรารถนาส่งคนออกตามล่าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการทราบเป็นเพราะเหตุใด รวบรัดยิ่งตึกเราได้รับจ้างวาน ผู้ใดจ้างวานหรือ คำถามนี้เช่นเดียวกับคำถามของกิมก้วงเสือไม่อาจตอบได้ เจียยินตงตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องการทราบคนบงการเรื่องนี้ บุรุษหนุ่มจะได้คุกคามคนไป ตึกสมปรารถนาประกอบกิจการค้ารับว่าจ้างเพียงสนใจเงินทองไม่สนใจผู้คนเราไม่สามารถตอบคำถามของท่าน อย่างนั้นหัวหน้าตึกโปรดส่งมอบตัวนักล่าปีศาจโกตัง ที่เคยไล่ล่าข้าพเจ้าออกมา ชายชราชุดเหลืองกล่าวว่าตอนนี้มันไม่อยู่ที่นี้ ข้าพเจ้าไม่เชื่อตึกสมปรารถนารับจ้างวานจากชาวบุริมไม่ขาดสาย ยอดฝีมือของตึกเราไม่อาจอยู่นิ่งเฉยได้ โกตังถูกส่งออกไปทำงาน จนบัดนี้ยังไม่กลับมา เจียยินตงไหนเลยยินยอมเชื่อแค่นหัวโรกล่าวว่าหัวหน้าตึก ขณะที่ข้าพเจ้าเดินทางมายังตึกสมปรารถนา เคยตั้งใจไว้ประการหนึ่ง ตั้งใจอย่างไรหรือ หากข้าพเจ้าไม่ได้รับคำตอบจากตึกสมปรารถนา จะทำลายล้างค่ายสำนักอันชั่วร้าย ซึ่งเป็นความด่างพร้อยในประวัติศาสตร์บูลิมนี้ ชายชราชุดเหลืองกระชากเสียงว่าเด็กร้ายกาจท่านคิดล้มล้างตึกสมปรารถนาหรือไม่ผิด ชายชราชุดเหลืองเดือดดาลเป็นการใหญ่ตวาดว่าสิบกว่าปีมานี้ ชาวบุริมพอได้ยินชื่อตึกสมปรารถนา ล้วนหวาดหวั่นขวัญฟอไม่เคยมีคนกล้าข่มขู่คุกคามตึกสมปรารถนามาก่อนเจียยินตงกล่าวอย่างฮึกหาญข้าพเจ้าจะเป็นบุคคลแรก ในเสียงกล่าววรากายกระบี่พวยพุ่งชักกระบี่ออกมาถือมั่นไว้ชายชราชุดเหลืองหน้าแปลเปลี่ยนเล็กน้อยพ้องว่ากระบี่ทะลวงจันทร์เจียยินตงกล่าวเสียงเย็นชานับว่าท่านยังมีสายตาลวงรู้ที่มาของกระบี่นี้กิมก้วงเสือพลันกล่าวว่ามันไม่เพียงล่วงรู้ มีนำซ้ำยังวางแผนยึดโครงกระบี่เล่มนี้ เจียยินตงส่งเสียงดังอ้อเบือนหน้ามาถามว่ากิมก้วงเสือ มีเรื่องเช่นนี้หรือ กิมก้วงเสือขณะจะตอบคำ ชายชราชุดเหลืองพลันกล่าวอย่างเยือกเย็น ผู้แซ่กิมท่านมีเจตนาลึกซึ้งนัก กิมก้วงเสืองงงันวูบกล่าวว่า หมายความว่าอะไร รัวประรัดยิ่งท่านสำนึกตัวว่าสูญเสียพลังฝีมือ ไม่สามารถหนีเอาชีวิตรอดดังนั้นคิดเจอมือเด็กแซ่เจีย ช่วยเหลือท่านไปจากที่นี้ กิมก้วงเสือหัวเราะเสียงเกรี้ยวกราดกล่าวว่า ว่าหน้าตึก นับแต่เราปะปนเข้ามายังตึกสมปรารถนา ก็ไม่มุ่งหวังว่าสามารถมีชีวิตรอดกลับออกไป ตอนนี้เพียงมุ่งหวังให้ผู้อื่น รู้ซึ้งถึงแผนอุบายของตึกสมปรารถนาเท่านั้นเจียยินตงพงกศีรษะกล่าวว่ากิมก้วงเสือข้าพเจ้ากำลังรอรับฟัง กิมก้วงเสือสูดลมหายใจลึกๆแล้วกล่าว กระบี่ทะลวงจันทร์ความจริงเป็นสมบัติของตระกูลไซมึงแต่ตึกสมปรารถนาซื้อตัวไซมึงใต้พง ผู้เป็นบุตรทรยศของตระกูลไซมึง คิดช่วงชิงกระบี่เล่มนี้มา เจียยินตงฉุกใจคิดทราบว่าเรื่องเหล่านี้เป็นความจริงทั้งนี้เพราะตนประสบเหตุมาด้วยตนเอง ครากรใส่มึงใต้ผงสมรู้ร่วมคิดกับยอดฝีมือชาวบุริมปลอมแปลงยอดฝีมือผู้นั้นเป็นบุตรคนโตของผู้เฒ่าใส่มึงอั้งปะปนเข้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลใส่มึงเพื่อขโมยร่ำเรียนหลักวิชาในคัมภีร์ลับและช่วงชิงกระบี่ทะลวงจันทร์ แต่คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิต แผนการร้ายประสบความล้มเหลว ตนเองกลับเป็นผู้เรียนรู้วิชาฝีมือในคัมภีร์ลับ รับมอบกระบี่ทะลวงจันทร์จากผู้เฒ่าใส่เมืองอังแต่ตอนนี้เจียยินตงเพิ่งทราบว่าผู้บงการวางแผนอยู่หลังฉากคือตึกสมปรารถนา ขณะครุ่นคิดจิวเนียจื้อร้องว่าที่แท้ตึกสมปรารถนาไม่เพียงรับจ้างฆ่าคนทั้งยังปล้นชิงสิ่งของ ชายชราชุดเหลืองตวาดด้วยโทสะนางแพทยาปากล้าสามานัก หยุดเล็กน้อยจึงร้องสั่งว่าครากลุ่มนางไว้ ได้ยินเสียงขานรับดังกังวาน ปรากฏชายฉกรรจ์ร่างเบิกเบินแข็งแกร่งผู้หนึ่งถลันเข้ามา คนผู้นี้แม้มีรูปกายบึกบึน อากับกริยากลับคล่องแคล่วปราดเปรียวถลันคราเดียวมาถึงเบื้องหน้าจิวเนียจื้อยื่นมือตะปบใส่ จิวเนียจื้ออดสะท้านใจไม่ได้ ถลันหลบมาด้านข้าง แต่ในเงื้อมือชายฉกรรจ์ ไม่สามารถหลบพ้น รู้สึกเจ็บแปลบที่หัวไหล่ ถูกชายฉกรรจ์ร่างเบิกเบินคว้าไหล่ไว้อย่างแนบแน่น ชายชราชุดเหลืองเห็นเช่นนั้นร้องสั่งว่ากีเล่าโง่ตบปากนางให้กับเรา กีเล่าโง่รับคำ ยกมืออีกข้างหนึ่งหมายตบใส่ใบหน้าจิวเนียจื้อ เจียยินตงพลันตวาดว่า ท่านผู้แซ่กี้ปล่อยนาง กีเล่าโง่งงงันบุแต่แล้วไม่แยแสสนใจสะบัดฝ่ามือตบใส่ใบหน้าจิวเนียจื้อ เจียยินตงตาสาดประกายอำมหิตวูบ พลันขยับข้อมือจู่โจมกระบี่ออก เสียงร้องโอยประกายกระบี่แลบแปลบคราเดียว หยาดโลหิตสาดกระจายกีเล่าโง่ถูกแทงใส่วางคิ้ว แผดร้องพลางล้มหงายลง กระบี่นี้รวดเร็วว่องไวเหลือประมาณ ชายชราชุดเหลืองแม้ยืนอยู่ด้านข้าง ก็ไม่อาจช่วยเหลือทันท่วงทีอดกล่าวไม่ได้ เพลงกระบี่ที่รวดเร็ว เจียยินตงรั้งกระบี่กลับมาช้าๆกล่าวว่านี่เป็นผลกรรมที่มันข่มเหงรังแกสตรี ชายชราชุดเหลืองแค่นเสียงหนักๆกล่าวว่าท่านทำร้ายอั้งเจียเม้งก่อนตอนนี้ข้ากี้แล้วงูความแค้นนี้ยิ่งยากคลี่คลายได้ข้าพเจ้าก็ไม่คิดคลี่คลายโดยสันติ ชายชราชุดเหลืองกล่าวเสียงเย็นชาเจียยินตงอย่าได้ถือดีว่าฝึกปรือเพลงกระบี่ไม่กี่ส่วนก็ไม่เห็นนักสู้ทางแผ่นดินอยู่ในสายตาสมควรทราบว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมีคน เหนือคนที่ว่าหมายถึงท่านเองกระมังมิผิดเจียยินตงกล่าวเสียงกังวานข้าพเจ้าจะรับทราบยอดฝีมือของท่านดู ชายชราชุดเหลืองกล่าวอย่างเหยียดหยามท่านยังไม่คู่ควรให้เราลงมือหยุดเล็กน้อยจึงสั่งว่าเทียบปาออกมาสั่งสอนมันให้กับเราได้ยินเสียงขานรับ คนผู้หนึ่งกระโดดปราดออกมาถึงเจียยินตงชมดูจนฉุกใจคิดเห็นผู้มาผิวดำมะเมื่อมรูปกายแม้ไม่สูงใหญ่เท่าใดแต่กล้ามเนื้อแข็งแกร่งดูจากสีผิวไม่คล้ายเป็นชาวตงวนกิมข่วงเสือพลันกล่าวเบาๆน้องแซ่เจีย เทียบปาเป็นชาวมองโกลชัดเจนวิชาทุ่มเวียงทรหดอดทนเป็นพิเศษ ขณะต่อสู้กับมันไม่อาจให้มันประชิดใกล้ตัว เจียยินตงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าทราบแล้วเพิ่งกล่าวจบ ป่าจักถาถมออกมากล่าวว่า เจียยินตงคนผู้นี้มอบให้เราจัดการเองไม่รอให้เจียยินตงกล่าวกระไร สืบเท้าเข้าหาเทียบป่าเทียบป่าถลึงตาใส่กล่าวว่าท่านเป็นใครป่าจักกระชากเสียงว่าตัวบัดซบที่ตาบอดกระทั่งปู่ของเจ้าก็ไม่รู้จักเทียบป่าโทสะประนังคำรามว่าเจ้ากล้ายามเราพลางถาโถมเข้ามา ยกมือกลางนิ้วทั้งสิบตะปบคว้าใส่สองแขนปาจักเกล่งกำลังไม้ทุ่มเวียงออกมีคาดปาจักก็เป็นยอดฝีมือทุ่มเวียง งอเข่าเล็กน้อยปักหลักยืนหยัดมั่นดุจขุนเขาเทียบปายกฝ่ายตรงข้ามขึ้นสูง ต้องงงงันวุบลอปร้องในใจหลักที่มั่นคง พลันยื่นเท้าข้างหนึ่งออกสอดไปวางคาปาจักคิดเกี่ยวฝ่ายแรกล้มลงปาจักตวาดว่าฝีมืออันต่ำต้อยชนิก็คิดลงมือหรือพลางหดเท้าเบี่ยงตัวกลับสลัดร่างเทียบปาลอยข้ามหัวไหล่ทุ่มเวียงลงบนพื้นอย่างหนักหน่วงเทียบปาถูกทุ่มเวียงจนตะลึงลานวูบกล่าวว่าท่านเป็นชาวมองโกลปาจักร้องเพ้ยกล่าวว่ามารดาเจ้าเถิดเจ้าไม่รู้จักปู่ของเจ้าจริงๆเทียบปาค่อยฉุกใจคิดกล่าวว่าท่านมาจากคอกปศุสัตว์แซ่ปาหรือ มีผิดอย่างนั้นท่านคือ เล่าเป็นเล่าซาเทียบปากล่าวเสียงสั่นสะท้านปาซาเอี้ย ปาจักกวักมือกล่าวว่าเจ้าเข้ามาพวกเราปรับมือกันไหมเทียบปากล่าวอย่างประวันลนลานปาสาเอี้ยทำไม่ได้ฉะไหนไม่ได้เจ้าไม่ใช่ได้รับคำสั่งให้ลงมือหรือปาสาเอี้ย ก่อนหน้านี้เราไม่ทราบท่านมาจากโคกปศุสัตว์แซ่ป่าตอนนี้ทราบแล้วไม่กล้าล่วงเกินอีกชายชราชุดเหลืองพลันกล่าวเสียงเย็นชาเทียบปาฉะไหนยกอ้างความสัมพันธ์ขึ้นมาหรือเทียบปากล่าวว่าหัวหน้าตึกโปรดส่งผู้อื่นลงมือแทน เพราะเหตุใดทั้งนี้เพราะฝ่ายตรงข้ามเป็นซาปาเอี้ยแห่งคอกปศุสัตว์แซ่ปาสำนักอาจารย์บริวารมีคำสั่งห้ามไม่ให้ล่วงเกินคนของคอกปศุสัตว์แซ่ป่าชายชราชุดเหลืองกล่าวเสียงเย็นชาแต่เราหัวหน้าตึกสั่งให้เจ้าฆ่ามันเทียปาหน้าแปลเปลี่ยนไปกล่าวว่าบริวารทำไม่ได้เจ้าคิดขัดขืนคำสั่งหรือ หัวหน้าตึกบริวารยินดีรับใช้ตึกสมปรารถนาแม้ร่างกายแหลกลานสลายก็ไม่ประวันพลั่นพึง แต่เรื่องนี้ทำไม่ได้ หากเจ้าไม่ลงมือก็ต้องตายพร้อมกับพวกมันเทียบปาสถานขึ้นคลาหนึ่งกล่าวว่าหัวหน้าตึกปาจักร้องสอดขึ้นเทียบปาเท่าบัดซบนี้ไร้น้ำใจไมตรีต่อให้ท่านขายชีวิตให้กับมันมันก็ไม่สำนึกตื้นตันชายชราชุดเหลืองตวาดด้วยโทสะหยุดปากพลางสืบเท้ามาหนึ่งก้าวกล่าวว่าเทียบปาเจ้าจะลงมือหรือไม่เทียบปายกมือช้าๆแต่พอกวาดตาไปยังปาจักต้องลดมือลงกล่าวว่าเราไม่อาจลงมือ ชายชราชุดเหลืองตวาดว่าตัวบัดซบที่ชายการไม่ได้พลางปาดมือบุ้ม ฟาดใส่เทียบป่ายางว่องไว เทียบป่าที่แข็งแกร่งกลับไม่อาจทนทานรับพลังฝ่ามือของมันได้ ถูกฟาดกลิ้งกระเด็นไปหลายท่อนกลากโลหิตออกมาคำหนึ่งป่าจักเดือดดาลเป็นการใหญ่ขู่คำรามว่าเท่าบัดซบที่อำมหิตนะ พลางทาโถมเข้าหายืนมือตะปบใส่ปกเสื้อชายชราชุดเหลืองเห็นแน่ชัดว่านิ้วทั้งห้ากำลังจะกระทบถูกปกเสื้อชายชราชุดเหลืองพลันสะบัดฝ่ามือคราหนึ่งป่าจักสถานขึ้นดุจสายฟ้าฟาดใส่ส่งเสียงร้องอย่างลืมตัวหงายร่างปลิวกระเด็นไปด้านหลังชายชราชุดเหลืองกล่าวเสียงเย็นชาอาศัยเจ้าที่กล้าลงมือต่อเราพางยกเท้าก้าวตามติดกลับเหยียบเท้าข้างหนึ่งลงบนทรวงอกปาจักขอเพียงใช้กำลังเล็กน้อย ปาจักต้องถูกเหยียบตายคาเท้าทันที จิวเนี่ยจื้อชมดูจนกรีดร้องว่าเจียกงเจ้อโปรดช่วยเหลือมันเจียยินตงกล่าวเสียงหนักๆหัวหน้าตึกโปรดปลดปล่อยมันชายชราชุดเหลืองกล่าวว่าเราหูจัดการกับคนทรยศเจ้าคิดสอดมือยุ่งเกี่ยวด้วยหรือเจียยินตงยกกระบี่ช้าๆกล่าวว่าหากท่านไม่ปลดปล่อยมันข้าพเจ้าไม่เกรงใจแล้วขาดคำกรีดกระบี่จู่โจมออกประกายกระบี่พุ่งวาบดุจดาวตกจู่โจมคราเดียวก็มารู้ถึงกระบี่วิเศษแผ่กระจายเจิดจ้าเรืองรองแทงใส่ชายชราชุดเหลืองอย่างหักโหม ชายชราชุดเหลืองสะท้านเล็กน้อยลอบร้องในใจเพลงกระบี่อันเกรี้ยวกราดนักมันแม้เป็นหัวหน้าตึกสมปรารถนาพอเผชิญกับท่ากระบี่ที่เกรี้ยวกราดรุนแรงเช่นนี้อดสะท้านหวั่นไหวไม่ได้ ชักเท้าจากสองอกป่าจักพลิ้วหลบมาด้านข้างห้าเสียป่าจักค่อยมีชีวิตรอดจากพลังเท้าของฝ่ายตรงข้ามกลิ้งตัวกลับมาอย่างเร่งร้อนแต่ก็แตกตื่นจนควันนี้ดีฟอชายชราชุดเหลืองถูกคุกคามไม่ปล่อยคนนับเป็นเรื่องเสื่อมเสียหน้านักต้องกระชากเสียงว่าผู้แส่เจี๊ยเจ้าอย่าคิดหมายมีชีวิตรอดจากที่นี้เจียยินตงกล่าวเสียงกังวานวันนี้หากข้าพเจ้าไม่ล้มล้างตึกสมปรารถนาก็ไม่คิดจากไปพลันได้ยินเสียงตวาดว่าเจียยินตงอย่าได้ยโสโอหังมากไปนักพร้อมกับเสียงดังนักล่าปีศาจโกตังนำชายฉกรรจ์สิบกว่าคนถืออาวุธครบมือเคลื่อนกำลังมาอย่างรวดเร็ว จบบทที่สี่สิบเจ็ด